องเนี่ยลี่ก็กำลังจะเปิด ธุรกิจใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วคือเราอยากเหมือน ไปเที่ยวกันก่อนด้วย จริง ๆ ก็คือ plan กันว่าแบบเออก็อยากไปเที่ยวเนาะอยากเก็บตังค์เที่ยวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เพราะว่าท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็คือถ้าทางการก็คือเราก็จดทะเบียนแล้ว เพราะฉะนั้นจริง ๆ ก็คือเป็นสามีภรรยากันไปแล้วแหละครับแต่แค่ ตัวงานเองเพราะจริงๆ หลาย ๆ คนก็แบบว่าถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็น่าจะ ถ้าไม่มีอะไรแบบ น่าจะปีหน้าครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่คุยกันล่าสุดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกนะอย่างนี้ก่อนคือยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูจาก plan ดูจากทุกอย่างแล้วที่คุยกันล่าสุดก็น่าจะปีถัดไป ใช่ เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างยุ่งกันทั้งคู่เลย
มันไปเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่
จริงๆ มันไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับ มันอยู่ใน plan อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราคุยกันว่า บ้านใช่ไหมครับ บ้านเสร็จปุ๊บ งาน แล้วก็วันที่เรารู้สึกว่า เออเนี่ย เราจะจัดแล้วก็จะจัดเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ครับก็คือเรา
ค่ะ
แต่งงานกันแล้ว แค่อาจจะยังไม่ได้จัดงาน celebration เฉยๆ
แล้วอย่างบ้านตอนนี้ค่ะบ้านกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ชิน
ทุกอย่างน่าจะเสร็จประมาณเมษาครับ
ใกล้หรือยัง
ที่ plan ตาม plan นะครับ หมายถึงว่าตอนนี้มัน late มานิดหน่อยแต่ว่าถ้าตาม plan ที่คุยกันล่าสุด คือตอนนี้ก็ดำเนินการตาม plan ต่อเนื่องมาเนี่ยน่าจะ เมษาเมษาครับเมษาเดือน4เดือน4ใช่ใช่ใช่
จริงจริงๆพอเรื่องการฉลองมันถูกโยกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่แบบมันจะเล็กลงไปไหมแล้วก็กลายเป็นว่าแบบ หายไปเลยหรือไม่ต้องมีก็ได้ในมุมของเราเองเพราะเราก็แต่งจดทะเบียนแล้ว
ผมว่า คำถามนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับ จะมีหรือไม่มีนะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะถ้าเราอยากมีเราก็มีอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
เมื่อไหร่มันก็ได้
ใช่แล้วท้ายสุดแล้วอะครับ ด้วยความที่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วผมว่าสำหรับลี่เองด้วยคือ การที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็จบที่อยู่ด้วยกันแล้วแล้วเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ทุกคนทราบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วคืองานมันคือเราจัดเพื่อที่จะ celebrate อันนี้ให้คนอื่นด้วยซ้ำจริง ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่อยากจัด อยากจัดครับ อยากทำอยู่แล้ว แต่แค่เราต้องดูตาม plan ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จำเป็นจะต้องทำณตอนนี้มากกว่า ผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
กับแผนชีวิตคู่ค่ะ
ใช่เออก็ บ้านเสร็จ สร้างครอบครัว สร้างอนาคตด้วยกัน วันหนึ่งอยากมีลูกไหมอยากมีทั้งคู่อยู่แล้วครับ ทั้งคู่จริงๆลี่รักเด็กมาก แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือลี่ติดหลานมากแบบติดหลานมาก ถ้าใครตามโซเชียลมีเดียลี่จะเห็นหลานตลอดเวลาคืออยู่กับหลานตลอด วันไหนที่ผมแบบไม่ว่าง แล้ววันไหนเขาว่างว่างไม่ตรงกัน เอาละเออะเอวาไปหาเอวาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ส่วนตัวผมเองก็อยากที่จะ ส่งต่อให้กับ อีกชีวิตหนึ่งนะเรารู้สึกว่า เราเคยเห็นน้องเราตั้งแต่น้องตอนเด็กๆอ่ะแล้วเราแบบโตแล้วอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเราก็อยากที่จะแบบเลี้ยงดูดูแลให้เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นตาม step แหละครับ อยู่บ้านแล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำไปเที่ยวแล้วก็ plan อยากจะมีลูกด้วยกัน ใช่ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้จริงๆคือโฟกัสจริงๆเพราะว่าลี่เองก็ คุยกับผมว่า เธอเราอยากแบบโฟกัสงานนะแล้วก็เราอยาก เที่ยวด้วยเพราะว่ารู้เลยว่าถ้าวันหนึ่งมีลูกอ่ะ ทุกอย่างมันจะทุ่มหมดเลยอะครับมันหมายถึงว่าเวลาเราที่เราว่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทุ่มให้ลูกเราจะทุ่มให้ลูกกันแน่นอนทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า เอออยากเที่ยวด้วยกันดีกว่าอะไรเงี้ย
จดทะเบียนแล้วกระเป๋าเงินราคาพี่ชิน
กระเป๋าเงินก็ เอาดีๆนะ มันก็รวมมาตั้งนานแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนที่อยู่ในคลิปลี่เลยฮะเงินลี่คือเงินลี่เงินผมคือเงินลี่ฮะมันไม่ได้คิดอะไรมากฮะ
อ๋อเหรอ
มันไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วก็คือ
อ่า
ทุกอย่างทุกวันนี้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่แค่ผม ก็ทำเพื่อ สร้างอนาคต
อืม
ทำเพื่อบ้านที่เรากำลัง ทำกันอยู่ต้องบอกว่าบ้านก็ใช้แรง การหาเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทำกันทุกวันนี้ก็คือเพื่อให้บ้านมันเสร็จสิ้นออกมาด้วยดีแล้วก็ตาม plan ที่เราตั้งใจกันไว้แล้วก็ ทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ ทำด้วยกันครับแต่ว่า ก็จะมีอะไรที่เราเก็บไว้เพื่อที่เราอยากใช้กับตัวเองตัวลี่เองก็จะมี pocket ตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะ main หลักคือรวมครับ
ข้อดีของการให้ภรรยาเก็บเงินคืออะไรคะ
เราไม่ใช้ครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยใช้อยู่
อ่าไม่ใช่เขาไม่ให้ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาจริงๆนะลี่ทุกวันนี้นะยังบอกว่าเธอ จะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้างเถอะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้วผมจะแบบใช้เงินกับแบบกินข้าวอ่ะหลักๆเลยเอาดีๆนะ
อ่า
สิ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะคือดูหนัง
อืม
เป็นคนชอบดูหนังแล้วก็แบบเหมือนที่บ้านก็เลยจะจัดแบบ system ที่เอาไว้ดูหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปทุ่มกับอะไรอย่างงี้มากกว่า
ซึ่งเขาก็ไม่เคยบ่นเรากับเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่บ่นลี่ไม่เคยบ่นเรื่องการใช้เงินของผมเลยเพราะว่าเขารู้ว่าผมค่อนข้างมีสติกับการใช้เงินพอสมควร
แล้วพี่ชินนะคะบ่นเขาบ้างไหมคะ <laughs> เราจะช็อปเก่งไหม
ไม่ครับผมนะ ผมจะพูดกับลี่เสมอว่าเธอน้ำพักน้ำแรงเธอ เธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้ถ้ามันไม่ลำบากตัวเราและครอบครัวเธอ
ค่ะ
เธออยากจะช็อปเธออยากจะซื้อเธออยากจะทำอะไรนั่นคือ เราภูมิใจและเรา support เลยเพราะว่ามันคือการเติมพลังให้ตัวเองเพราะผมรู้ว่าลี่ทำงานเก่งมากแล้วก็หาเงินเก่งมากครับเพราะฉะนั้นจะไปเบรกเขาอ่ะมันไม่แฟร์
อ่า
มันไม่แฟร์จริงๆมันไม่แฟร์เลยเขาอุตส่าห์ตั้งใจโฟกัสเหนื่อยทุกอย่างนอนน้อยเพื่อที่จะหาเงินเยอะๆอ่ะ เราจะไปเบรกเขาแบบเธอจะช็อปทำไมเธอเก็บ มันไม่แฟร์สำหรับเขาครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงเขาครับ
ล่าสุดไปแท็กทู
อ๋อครับ นิดหน่อยฮะ ไปเติมไปเพิ่มมานิดหน่อยเพื่ออันนี้อ่ะ ให้ตัวเองแต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญที่น้องสาวให้ครับ น้องสาวโซฟี่เป็นคนช่วยดีไซน์แล้วก็ทำให้ครับ ยังไม่เสร็จครับ
อ่า
ยังไม่เสร็จก็หนึ่งสองเดี๋ยวจะมีอีกนิด
บางคนภรรยาจะห้ามมากเรื่องสักอ่ะ
ลี่เคย พูดไว้ว่าเมื่อก่อนนะลี่ไม่ค่อยอยากให้ทำ แต่ว่า มันไม่ใช่อะไรหรอกทุกวันนี้ก็คือมันจบกับทุกเรื่องแล้วไงครับ
อืม
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์หรือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้ว ผมว่ายุคนี้ generation นี้มันเป็น generation ที่ไม่ได้มองเรื่องพวกนี้แล้วสักเท่าไหร่ ผมว่าหนึ่งคือเราก็เป็นนายตัวเอง นะครับผมว่าเมื่อก่อนนะมันคือความที่ถ้าจะรับข้าราชการ หรือไปทำงานบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมครับ แต่ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราเห็นนักธุรกิจหรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาก ๆ เลย สักเป็นตัวก็มี เพราะฉะนั้นนะผมว่ามันมีตัวอย่างหลาย ๆ ตัวอย่างที่ทำให้มันไม่เกี่ยวแล้วครับ แล้วก็ท้ายสุดแล้ว body เรา
อืม
body เราความสุขของเรา แล้วก็ ทำให้เรา inspire หรือมีความสุขของเรามันก็แล้วแต่บุคคล ส่วนตัวไม่ได้อยากจะแบบโอ้โห มานั่งเถียงนะว่าสักมันดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า อันนี้คือแขนผม ผมจะ ทำอะไรกับมัน ก็เป็นสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็ให้เกียรติตรงนั้น แล้วก็ลี่ชอบด้วยซ้ำลี่บอกว่าสวยเธอ อันนี้สวยเลยแบบดีไซน์สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีฮะดีใจฮะที่สิ่งที่เราชอบเขาก็ชอบด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เอาแต่ท้ายสุดแล้ว ผมว่าลี่เองก็ทุกวันนี้ก็คือเราอยู่กันแบบนี้แล้วเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ
นานไหมคะกว่าลี่เขาจะแบบเปิดใจ
จริง ๆ ไม่หรอกครับ จริง ๆ แล้วลี่แค่กลัวว่ามันจะเยอะเกินไป แล้วก็ลี่กลัวว่ามันจะไม่สวย แล้วเราจะไม่ happy กับมันในระยะยาว ลี่กลัวว่าพอผมทำไปแล้วมันอยู่บน body เราแล้ววันหนึ่งเราจะเบื่อมัน เราจะแบบไม่ชอบมัน แต่ก่อนหน้านี้ผมสักตรงแขนไปแล้วอันหนึง อันนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้ว ก็อันนี้ไม่เป็นสิงโตครับ ก็ไม่ได้เบื่อ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบลี่ก็รู้แล้วว่าถ้าเราเลือกจริง ๆอ่ะก็ไม่เบื่อ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงจ้า
ได้ครับ